มันไม่มีตู้ ตู้ไม่มี
เราต้องไปซื้อไปอันนั้นตู้เองใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับ ตู้จาก จาก จาก จากทางจีนเนี่ย ไอ้เวลาตอนเราไปเนี่ยตู้หนัก แต่ตู้ ตู้ ตู้เปล่าที่จะกลับมาไม่มี
ไม่มีตู้เปล่ากลับมาเราก็เลยไม่มีตู้ส่ง
ไม่มี
อ๋อ
หาตู้ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ว่าสินค้าอะไรนะ ข้าวก็ไม่มีตู้ไป
อืมแล้วเราต้องทำไงคะ
ไปอเมริกาต้า อา อเมริกาก็ตู้ส่งก็ไม่มี
อืม
ตู้ที่จะใส่ข้าวไปอะ
เอาแล้วอย่างนี้เราก็ส่งไม่ได้
ก็รออย่างเดียวไง พอรอรอแล้วผลสุดท้ายไอ้
อืม
ไอ้ทุเรียนน่ะมันเป็นของ
ต้อง
ของสดน่ะมันรอไม่ได้ไง
อืม ต้องขายในประเทศ
มันก็ต้องขายในประเทศ ราคามันถึงได้ดดัมป์
เราปล่อยออกที่ไหนบ้างคะตอนนี้ที่ตลาดเราถ้าไม่ได้ออกจีน
เอ่อส่วนมากนี่ ก็ที่ผมเอาไปนี่ผมก็ตัด อ่า ไปจีนส่วนใหญ่ แล้วก็เหลือเอาไว้ขายที่นี่ก็ประมาณสัก
อืม อืม
10,000 กว่าโล 20,000โล
อืมอืมอ๋อแต่แต่เราที่ว่าไม่มีตู้นี่ก็พอมีอยู่
ใช่
อ๋อ
ก็พอหาจังหวะอะพอตู้มาก็รีบตัดไป
เรา อืมอืม
พอตู้มาก็รีบตัด
แล้วเราออกตรงไหนคะด่านลาวด่านตรงเอ่อเวียดหนองคายหรือด่านไหนคะ
เออเขาจะออกหมดเลยครับ หนองคายก็ออกนี่ขนาด
อ่า
เออ ไปเครื่องบินยังไปเลย
อ๋อออกหลายทางอืม
อา ออกหลายทาง
ถ้าเครื่องบินก็ต้องไปทางไปขึ้นตรงไหน
เอ่อที่ขึ้นที่ไอ้นี่ครับ ไอ้สนามบินดอนเมือง
ดอนเมืองอ๋อ
ส่วนมากคนจีนถ้า มัน มัน มันแพง ถ้าเข้าเครื่องเนี่ย
อืม
เขาจะเช่าเหมาลำเครื่องบินไปเลย
ค่ะ อ๋อเช่าเหมาไปเลย
อืม เช่าเหมาลำ
เอ่อดูช่วยช่วยดู ABC ยังไงคะดูเราเรามีมีมีให้ดูไหม
เอ
เกรดที่ว่า ABC ค่ะ
ไอ้ตัว ตัว A เนี่ยคือมี 5 พู อย่างเงี้ย
ห้าภู
อ่า 5 พูเต็ม
น้ำหนักไม่เกินเท่าไหร่คะ
6 โล
ไม่เกินหกโลโอ้เขากินลูกใหญ่เหมือนกันเนาะ
อ่า ไอ้ ไอ้อย่างงี้ตัวนี้ก็ตัว B แล้ว
อ่า
อ่า ตัว B
ไม่เกินห้าภูก็คือเป็นเกรด
อา
A
อา
อ่า
ไอ้อย่างเงี้ย
น้ำหนักไม่เกินหกกิโล
เนี่ยๆๆ ตัวเนี้ย A
A อ่าห้าภู
อ่า เนี่ย A
อ่า
อย่างเงี้ย เนี่ยเกรด A
อ่าเกรด A
อา
อ๋อคือต้องดูดูยังไงคะดูรูปร่าง
อ่า พูเต็มอะครับ
ภูเต็มอ๋อ
ครับ 5 พู
ดูความสมบูรณ์
สามสี่ห้า
5 พู
อืม
สองสามสี่ห้า
ไม่เกินห้านะคะบอกอันนี้ A ถ้า B อะคะถ้า B มันจะ
B ก็ตัวเนี้ยครับ ถ้าตัวเนี้ยเพราะว่า
อ่า B ก็คือจะแบบ
เพราะว่าพูมันไม่เต็ม
ภูไม่เต็มอ๋อภูจะไม่เต็มก็จะเป็นเกรด
นะอา
B ภูเต็ม
อันนี้ก็ 5 พูเหมือนกัน แต่พูไอ้ตัวเนี้ยมันเล็กก็เลยเขาก็
ของเราจะมีสามเกรดใช่ไหมคะแล้วเกรด C อะคะ
เกรด C ก็จะเป็นตัวนี้เลย
ลูกเป็นประเด็น
เต็มดีนะ
ใช่ค่ะเกรด B เกรด C ก็จะเป็นแบบ
เนี่ย ๆ อย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าเป็นแบบไม่ค่อยสวย
ๆอย่างเงี้ย แต่อ่า แต่ 2 โลอะคือสตั้งแต่ 2 กิโลอะ
อ่าสองโล อ่า
พื้น 2 โลได้ก็คือเป็นเกรด C หมด
อ่าหมายถึงว่าขนาดลูกนั่น
อาใช่ เกรด C นี่คือ 2 โล เนี่ยขนาดเนี้ย
สองโล
2 โลก็เป็น C หมด
คือสองโลลูกเล็กเนาะ
เนี่ย อย่างเงี้ย
เออ
อย่างงี้เขาก็เอาไปแล้ว
อ่าอันนี้เขาก็เอาเหมือนกัน
เนี่ย อ่า เป็น เป็นเกรด C ไป
แต่ว่าสามเกรดนี่ราคาเท่ากันไหมคะ
เราตีรวมมันไง
ตีรวมเดียวเหมือนกันเลยอ๋อ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันแต่ว่าคน
อ่า
อืม
เป็นเรียกว่าคะ A B C 3 ตัว
อ่าเกรดคะนะคะโอเค
คุณพี่ครับ อันนี้มาจากวิชาไอ้กลุ่มวิชาการเกษตร
ใช่ค่ะ
ผมจะอยากทราบนิดนึงครับ ถ้าถ้าถ้าผมจะทำที่นี่เป็น GI อะครับ ผมต้องไปทำยังไงครับ
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
ผมอยากทำเป็นเหมือนที่ศรีสะเกษเงี้ยครับเป็นทุเรียน
อ๋อทุเรียนโอโซนทุเรียนโอ
GI
GI ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
GI เนี่ยเราต้องทำใบแล้วเพื่อที่จะทำไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกับเขา
ก็คือบ่งชี้ไงเตี่ยบ่งชี้ว่า
ส่งส่งให้
อืม
มันเป็น